สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กับ mod ที่มีโดราเอม่อนกันนะคะ ก็โอเคค่ะ จะมีไอเทมของวิเศษอะไรกันบ้างค่ะอย่างนั้นเราไปลองกันเลยจ้า
เอออ้อม
<laughs> อะไรเป็นไร
เออเข้าใจแอนนะดีใจแอนใกล้พี่เคนอีกแล้ว ทำยังไงดีอ่ะ
ใจแอนไหน ใจแอนโกเลมเปล่า
เออ
ไม่ต้องห่วงพี่เคน เดี๋ยวเขาจะพาโดราเอม่อนมาหานะ
ฮะจริงเหรอมีโดราเอม่อนด้วยเหรอ
ใช่ เราสามารถเสกโดราเอม่อนได้ด้วย แต่ว่าก่อนอื่นทำกล่อง craft ก่อนนะ จะต้องมีเหล็กแท่งนะคะ แล้วก็มี diamond ถึงจะเสกโดราเอม่อนเกิดขึ้นมาได้
หาจริงดิ
เราจะต้องเอาเหล็กแท่งนะคะ เข้าไป craft แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย diamond ค่ะ ฟึบใส่เข้าไปแบบนี้ เราก็จะได้ม็อบที่เป็นโดราเอม่อนมา
โอ้โหว้าวไหนอ่ะไม่ได้หลอกพี่เคนใช่ไหมเนี่ย
อยากได้ของวิเศษปะล่ะ
อะ
ถ้าอยากได้ของวิเศษต้องมาขอโดราเอม่อน นี่ไงมาแล้ว
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงเลยหัวกลมด้วย สวัสดีครับโดราเอมอนโอ้
น่ารักอ่ะ ฮ่าฮ่าหวัดดี ฉันก็คือโดราเอม่อนนะ โอ้โห ดูดิ เขามีของมาขายด้วย
โอ้ว้าว
เป็นไอเทมของวิเศษทั้งนั้นเลย แต่ว่าจะต้องแลกด้วยขนมโดรายากิ ขนมโปรดของโดราเอม่อนนะคะวิธีการ
ของโปรดของพี่เคนด้วย
craft เนี่ย ก็ใส่ขนมปังลงไปเนาะ แล้วก็ตามด้วยคุกกี้แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ขนมโดรายากิมาค่ะ
อ๋อฟุตฟิตฟุตฟิตฟุตฟิตอุ้ยหอมฉุยเลย
เอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อันนี้ต้องเอาไปซื้อของกับโดราเอม่อนเขาก่อนนะ
นะขอกินอันนึงดิ
โอเค เดี๋ยวยกให้แป๊บนึง <laughs> โดราเอม่อน เราเอาขนมโดรายากิมาแลกกับของกันนายแล้วนะ นี่น่ากินปะล่ะ
โอ้ดูดิใส่ไส้ถั่วแดงด้วยน่ากินจุง
ไม่เข้าใจเลยทำไมโดราเอม่อนน่ะถึงชอบกินขนมโดรายากิอ่ะ
โอ้ยอ้อมไม่รู้อะไรมันอร่อยมากเลยนะขอบอก
อร่อยตรงไหนอ่ะ
ที่ไหนก็มีขาย S&P 7 นะมาสกิยังมีขายเลยนะเนี่ย
เห็นในการ์ตูนน่ะโดราเอม่อนน่ะชอบกินมากๆเลยไอ้ขนมโดรายากิเนี่ย
พี่เคนก็ชอบขออันดิ
ร้องไห้จะเป็นจะตายเนี่ย
โอ้ยขอบคุณนะโอ้ยหายเศร้าแล้ว
เอ้ยไส้ถั่วแดงด้วยนะเดี๋ยวเขาลองกินหน่อยดิ
เป็นไงอร่อยป่ะอร่อยป่ะ
เป็นแป้งทอดที่อร่อยมาก
ใช่แล้วนี่แหละคือจิตวิญญาณแห่งโดรายากิ
เออเหอถึงว่ากินจนพุงพลุ้ยเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราก็จะเอาไอเทมวิเศษของโดราเอมอนนะคะ มาลองทดลองใช้กันดูค่ะ อันแรกก็จะเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่
นี่ไงไม้เด็ดของโนบิตะเลยนะเนี่ยใช้บ่อยใช้ทุกตอนเลย
<laughs> บินหนีครูได้ใช่ปะ
ใช่แล้วไปแล้วนะกระดึบกระดึบกระดึบ
<laughs> เฮ้ย ไม่คิดว่าครูจะมีบ้างเหรอ <laughs> ว้า
ไปด้วยยาฮู ครูไม่มีสิครูไม่มีโดราเอมอนน่ะ
ว <laughs> เฮ้ยมันบินได้จริงๆอ่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยเราบินได้จริงเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นเดอะแก๊งเลยนะ
โอ้ยสุดยอด
ไปตามใจแอนกับชิซุกะมาก่อนเร็ว
ชิซุกะโอเคนะใจแอนไม่เอา
<laughs> เอ้าใจแอนเขาก็อยากบินได้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวเขาก็มาร้องคาราโอเกะให้ฟังหรอก
เอ้ยไม่เอา <laughs> เดี๋ยวหูแตก นี่แล้วก็มีอย่างอื่นอีกนะ ยังไม่หมด และนี่ก็คือ ไฟฉายย่อส่วน
หาย่อส่วนก็มีเหรอ
ใช่ เขาจะย่อให้ตัวเล็กลงใส่ย่อ ใส่ย่อรู้จักปะ
ฮะใช่เหรอนั่น
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> อุ้ยเหมือนเลยดู skin มันดิ
ย่อให้เล็กลง
เดี๋ยว
ไว้จงเล็กลง
อย่าเรียกพี่เคน
เอ้า
ช่วยด้วยครับ
คอปเตอร์ไม้ไผ่ลอยเฉย
ทำไมอ้อมกันเป็นยักษ์ไปแล้วอ่ะน่ากลัว
เอ้ย พี่เคนกลายเป็นแอนท์แมนไปแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ ใครก็ได้ช่วยด้วยอ้อมส่องให้พี่เคนกลับเป็นอย่างเดิมอย่างนี้เลยนะ
ได้เลย ถ้าอย่างนั้นต้องเจอไอเทมของพิเศษไฟฉายขยายส่วน
ฮะไฟฉายขยายส่วนก็มีอ่ะเนี่ย
ใช่
เร็วเข้าเดี๋ยวพี่เคนไม่ทันเดทนะเนี่ย
นี่ไง เสกให้เป็นยักษ์ก็ได้นะใจแอนน่ะ
เดี๋ยวพ
<laughs>
อแล้ว
อ๋อฮะ
ใหญ่เกิน
เฮ้ย ใจแอนเหรอเนี่ย
แล้วพี่เคนจะไปทันนะชิซุกะจังไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยเขาว่าไม่น่าจะได้ไปนะพี่เคน
เอามาเดี๋ยวนี้นะเอามาเดี๋ยวนี้เอามาเดี๋ยวนี้
เอ้ยไม่ให้ไม่ให้หรอก
เอามาเลย <laughs> น้อยนะอย่างนี้ต้องแก้แค้น
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาเสกให้ตัวเท่าเดิม
โอเคขอบคุณนะ
เป็นไงเป็นไงสบายตัวขึ้นปะ
อ๋อ เกือบไปขอลองบ้างดิ
อ่ะ ลองดูดิ
ไหนอันนี้เหรอ
เราจะรู้สึก
อ๋อไหนลองดูดิแล้วอ้อมมาละจะรู้สึก
เอ้ย
<laughs> นี่เลยจงตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเล็กเลยเล็กจิ๋วเล็กเลย
เอ้ย โห มันเล็กมากเลยดูดิ
กลายเป็นแอนท์แมนไปแล้วได้เวลาแก้แค้นแล้วเดี๋ยวกันหยุดเดี๋ยวนี้
เอ้ย เฮ้ย ตัวเล็กแต่ไวนะ
<laughs> มาเดี๋ยวเราขยายสิไปใช้ขยายส่วนปรี
เอ้ย มันจะสูงเกินไปเปล่า
ไปแล้วเป็นตึกเลย
เฮ้ย ขยายตัวใหญ่เพื่ออะไรเนี่ย
ลากไกลนะอ้อม
อ๋
<laughs> ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
อเพื่อเหยียบพี่เคนนี่เอง
ไม่ดีมั้ง <laughs> โอ้เดี๋ยวอย่าพี่เคน ขอโทษครับขอโทษครับ
โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวย่อให้อยู่นี่แหละ
เฮ้ย เร็ว ทำให้เขาตัวเล็กลงเร็ว
ฟีดก็
เออ
พอดีเลย
อีกหน่อยอีกหน่อย
เอาเลยพอยังโอเค
เออนั่นแหละนั่นแหละกำลังดีละ พอดีละพอดีละ
เตี้ยกำลังดีแล้ว โอ้ยน้องแกะเหรอไหนดูดิใช้กับน้องแกะได้ไหมนี่เลย
ใช้ได้ขยายเลย
โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยมาแล้วมาแล้ว
โอ้กลายเป็นแกะยักษ์ไปแล้วอ่ะ
โอ้โห แกะยักษ์ <laughs> อย่างนี้ตัดขนแกะมาทีนี่ใช้ได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
เสกม็อบให้ตัวเล็กก็ตัวใหญ่ก็ได้เนาะ
โอ้ยสุดยอดเอ้าตัวใหญ่ก็ <laughs> เดี๋ยว โดนไปด้วยกันเหรอเนี่ย
โดนโดนนิ้วลั่นนิ้วลั่น
ย่อแป๊บย่อแป๊บนี่เน่ เอาจิ๋วป่ะ
เอาแล้วเออเล็กเกิน
เอาแล้วเหรอโอเค
นั่นแหละนั่นแหละกำลังดีละ
เลยไปไหน
แล้วก็ไอเทมต่อไปของวิเศษอันนี้ก็คือ นี่เลย สวิตช์เผด็จการ
ไม่ทำอะไรอ่ะ
รู้สึกว่ารังเกียจพี่เคนที่มาซะเฉยๆซะงั้นน่ะ งั้นต้องลบพี่เคนออกไปจากโลกนี้ซะเลย
พี่เคนอยู่ไหนเนี่ย อาเจย
จงหายไปซะ
อ้อมส่งพี่เคนไปที่ไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าตัวตายแป๊บ
ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยน่ากลัวมากเลยนี่เนี่ยมาลองบ้างดิ
แต่ไม่ใช่แถวนี้แน่นอน
โอ้ยไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ตกน้ำป่อมแปมเลยอ่ะมาลองแก้แค้นชึบ
เอาลองดูลองดูลองดู เออเฮ้ย สวิตช์เผด็จการจริงๆด้วย
ลากไกลนะอ้อม
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยกลับไม่ถูก เฮ้ย อย่างนี้ต้องแบบว่าระเบิดตัวเอง โอเคพี่เคนเดี๋ยวเขากลับไปหานะ
กลับมาไง
เอากลับไปจุดเกิดแล้วไงเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวกำลังจะไปหาแล้ว โอเคเรียบร้อยบึ้ม
นั่นไง <laughs> วิธีเดียวกันเลยจ๊ะเอ๋ เป็นไงบ้างเอาอีกรอบไหม
เอ้ยเป็นไรขี้เกียจกลับไปกลับมาแล้ว
โอ้ยชอบปุ่มนี้จุงเบย
เอ้ยเกินไปแล้ว
<laughs> นี่เอามาดูดิเมื่อกี้พี่เคนเจอน้องหมูล่ะดูสิน้องหมูตัวจ้อยเจอไฟฉายย่อ้ส่วนเข้าไปหน่อยนี่ใส่เสื้อด้วยนะ
โอ ตัวเล็กขนาดนี้ยังกระโดดข้ามบล็อกได้เลยดูดิ
เทพนะเทพอุ้ยดูดิ
โหดชะมัดเลยอ่ะ
นี่น่ารักจุง
แล้วก็ไอเทมต่อไปขาดไม่ได้เลยผ้าคลุมล่องหน
หาผ้าห่มล่องหนเหรอเหมือนของแฮร์รี่พอตเตอร์ป่ะ
ใช่ น่าคล้ายๆกันนะไง
ล่องหนได้จริงเหรอโม้เปล่า
ฟึบหายไปแล้ว
เฮ้ยอ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ ไง
อาจุ๋ยผีหลอกเดี๋ยวกัน <laughs> เขาเติมไม่ไผ่ยังอยู่
เฮ้ย แอบไปดูกางเกงในโดราเอม่อนดีปะ
เดี๋ยวไม่ได้18บวก
เฮ้ย
ว่าแต่โดราเอมอนเขาใส่ด้วยเหรอ
หรือว่าจะไปดูกางเกงในของชิซุกะดีอะ
โอ้โหเวลามกขนาดนี้มันมีคนอย่างนี้
เอ้ามันเอาออกไม่ได้ต้องกินนมมาดี
เอาเหรอนี่ไป <laughs> อ๋อมันไม่ได้ใส่ใช่ไหมพอใส่เข้าไปปั๊บมันเป็น ability เลยเหรอ
คล้ายๆกับแบบว่าเป็นยาล่องหนอะใช่
เฮ้ยขอลองบ้างนี่พี่เคนก็ซื้อมาเผื่อแล้วนะเอามาอีกรอบป่ะอันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ไปแล้วเราไปวางแผนปล้นธนาคารกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกันตอนถือเงินนะเขาก็เห็นนะดิ
อ่ะจึ๊บนี่เลยโอ้โหรับประกันเลยไม่มีใครเห็นแน่นอน
มีคนเห็นดิ
อยู่บนหัวเนี่ย <laughs> เดืออะไรว่าไม่เห็นหรอกจ้างให้ก็ไม่เห็นหรอกเดือ
ใช่ เฮ้ยแอบดูกางเกงในโดราเอม่อนดีกว่า
<laughs> ทำอย่างเขาไม่เห็นนะเนี่ย <laughs> อยู่บนหัวเลย กินนมแปลบฮ่าก็ยังชั่วหน่อยกลับมาแล้ว
แล้วก็ไอเทมวิเศษต่อไปเขาก็คือมือปืนสั่งล้มพอเวลาหยอดเหรียญ10
ฮะ
เยนลงไปเนี่ยแล้วก็สั่งให้มันไปยิงใครนะมันก็จะเดินไปยิงคนนั้นตามคำสั่งของเราเลยเนาะ
ไหนอะ
พอยิงเสร็จมันก็จะล้มเลย
ไม่เห็นยิงเลยอ่ะอูเซนเจิ้นมาเนี่ย
เราต้องยิงเองไงฟิว
อาจุ๋ย ล้มจริงด้วยแอะ
แต่ทำไมคะมันล้มแบบตายไปเลย
ตายเลยอ่ะอ้อมโอ้โหเป็นศพ้เลยอ่ะ
โอ มันเป็นอาวุธที่แบบว่าดูโหดมาก
one turn kill เลยเหรอไหนๆ
ใช่
มาอ้อมอยากล้มอ่ะขอลองบ้างดิ
เอาลองดูดิ
เอามาเดี๋ยวทำให้ล้มเดี๋ยวนี้แหละ
มือปืนสั่งล้มเลยนะล้มหน้าทิ่มเลยนะพี่เคนลองดู
เอ้ยเดี๋ยว
เอานิ้วลั่นอุ้ยโทษทีโทษ
นิ้วลั่นอะไร โอ้2
เอา
ครั้งแล้วเนี่ย
นิ้วลั่นซะงั้นน่ะ
เอามาให้ล้มบ้างดี
เอาลองดูลองดู
มาเดี๋ยวเอาให้หน้าทิ่มไงเก่งใครดูนี่เนี่ยจงล้มซะอาชา
มาเลยมาเลย โอ้มันล้มอยู่แล้วแหละ เอาเจอเฮือ
ไงเงือบเลยทีเดียว
เดี๋ยวเอ้ยมือปืนสั่งล้มเหรอเดี๋ยวจะสั่งยืนซะเลยนี่
อันนี้ work อันนี้ work
อันนี้ work more ใช่ปะโอเคแล้วก็ยังมีไอเทมอีกเหลืออีกนะขอบอกว่าอันนี้แจ่มแมวมากเลย
หาอะไรหรอ มันก็คือ
มันก็คือประตูไปที่ไหนก็ได้
หาจริงดิ
ใช่แล้ว
ไปญี่ปุ่นกันเถอะ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่บ้านเราอะ
อาจุ๋ย
ฟึบเราจะวางประตูไว้ตรงนี้
เดี๋ยวไม่เห็นไปเลยอ้อมมันไปอีกฝั่งนึงอ่ะ
ทำไมประตูมันเล็กจุง
นั่นดิเฮ้ยเซนเจนวะเนี่ยอ้อมประตูพังแล้วฐานหมดแล้ว
เอ้ยไปได้ดิโอเคเราต้องลงไปวางอีกฝั่งด้วยเนาะ
ฮะ
มันถึงจะวาร์ปมาได้
ซะงั้น <laughs> ต้องไปอีกฝั่งกันเหรอ
นี่ไง ลองวางในหมู่บ้านดูเนาะเราก็จะวางประตูอีกมิตินะคะวางไว้ตรงนี้แบบนี้นะ โอเคลองวาร์ปได้เลย
อาจุ๋ย ไหนลองดูดี
มาเลยมาเลยคลิกขวาเลยนะ
อาจจะฮึบมาแล้วชแวบโอ้ยดีจุงเบอร์ที่ถึงเมืองแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยเล่นมายากลปะเนี่ย
โอ้ยดูดิมันไปกลับได้ด้วยเหรอ
มาเลยมาเลย
โอ้ยแจ่มแมวว้าว
ไปกลับได้สองที่นะมีประตูวาร์ปไง
อย่างนี้นะอ้อมถ้าเราตั้งมาอันนึงในเมืองอ่ะอันนึงไว้ที่บ้านเราอ่ะเราก็ไปในเมืองได้โดยที่ไม่ต้องทำทางรถไฟเลยดิ
ใช่มันจะดูดีมากเลยนะ
อ้าว แล้วจะกลับยังไงน่ะ อาจี
เดี๋ยวเรามาลองอีกระบบนึงดีกว่าพี่เคน
ยังไงเหรอ
นี่ไงเราใช้คู่กับไอ้สวิตช์เผด็จการไง
อันนี้เอาไปทำไมอ่ะ
อันน่าอันมีวิธีวาร์ปกับการเอาประตูไปด้วย
ฮะทำไมต้องให้ประตูพี่เคนด้วยอ่ะ
เอาก็จะให้พี่เคนวาร์ปไปที่อื่นไง
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่ไง ปึ๊บไปแล้วลาก่อยนะ
ที่ไหนเนี่ย ป่าที่ไหนก็ไม่รู้
กลับมาดิกลับมา
กลับไงอ่ะ
วางประตูก่อนดิ
อ๋อโอเคโอเควางประตูแป๊บ
แล้วก็คลิกขวามาเลยมันจะมาโผล่ที่เดิมไง
โอเคคือ นี่เลยชแวบฮ่า กลับมาแล้วมาเล่นมายากลเลยเอ้าเราไปดูดิพี่เคนว้าไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเขาลองดู อ๋อนี่ไงมันวับไปอยู่ตรงนี้
พี่เคนจะทุบประตูทิ้งแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮ่าแน่
อันนี้มาดิพี่เคลองดิ
ไม่เป็นไรเกรงใจ
<laughs>
กลัวไม่ได้กลับบ้านเลยดิ
ไม่ใช่หมายถึงให้มาลองกับเขาไง
ไม่ดีมั้งอ้อมน่ากลัวไปดีกว่า
ก็โอเคค่ะแล้วก็รีวิว mod โดราเอม่อนที่มีไอเทมของวิเศษไปแค่นี้ก่อนเนาะถ้าใครชอบโดราเอม่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจพวกเราเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย